สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตานะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการเขียนย่อความนะคะ ซึ่งต่อจากชั่วโมงที่แล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ หลักการเขียนย่อความมีอะไรบ้าง หนึ่ง อ่านหรือฟังเรื่องที่จะย่อตั้งแต่ต้นจนจบอย่างน้อยสองครั้ง สอง เปลี่ยนการใช้คำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งหรือบุรุษที่สองเป็นสรรพนามบุรุษที่สาม สาม การย่อคำพูดหรือคำสนทนาของบุคคลให้ย่อสรุปโดยไม่ต้องใส่เครื่องหมายอัญประกาศ สี่ ใช้สำนวนภาษาของผู้ย่อเองในการเขียนเรียบเรียงโดยไม่ให้ใจความสำคัญเปลี่ยนไป ห้า การย่อเรื่องที่มีการใช้คำราชาศัพท์ ต้องคงคำราชาศัพท์ไว้เหมือนเดิม หก การย่อเรื่องที่มีหลายย่อหน้า ใจความที่ย่อให้เขียนสรุปเป็นย่อหน้าเดียว เจ็ด การย่อบทร้อยกรองให้ถอดความ หรือแปลความเป็นร้อยแก้วก่อน จึงสรุปใจความสำคัญต่อไป แปด การย่อความไม่ควรมีความยาวเกินครึ่งหนึ่งของเรื่องที่ย่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการย่อความนะคะ คุณครูทบทวนความรู้เดิมที่สอนไปในชั่วโมงที่แล้วค่ะ อ่ะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกทำด้วยนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วคุณครูให้นักเรียนเขียนว่ามีใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไรใช่ไหมคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูจะให้นักเรียนเขียนย่อความจากเรื่องสั้นนะคะ ซึ่งให้นักเรียนเขียนเติมลงไปเลยนะคะ ที่คุณครูเว้นช่องว่างไว้ให้นะคะว่าย่ออะไร เรื่องอะไร ผู้แต่งคือใคร จากที่ไหน หน้าที่เท่าไหร่ แล้วก็ความว่านะคะ อ่ะ ซึ่งคุณครูกำหนดเรื่องมาให้แล้วนะคะ ก็คือเรื่องหญิงสาวตาบอดค่ะ เป็นเรื่องเดียวกันกับชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะ อ่ะ นักเรียนอ่านทบทวนอีกรอบนะคะ แล้วก็นำมาเขียนย่อความนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็อยากฝากให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ